ถ้าท่านผู้ชมอยากดูความไม่รับผิดชอบและความระยำของนักการเมืองดูเรื่องไฟฟ้าที่ข้ามไปแล้วกันท่านผู้ชมจะเห็นทั้งแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีมหาดไทยการไฟฟ้าภูมิภาคตำรวจแม่งเถียงกันตลอดเวลาแม่งโยนกันไปโยนกันมาว่าใครมีสิทธิ์ตัดไฟสะท้อนถึงการขาดเอกภาพในการนำและการบริหารประเทศถ้าคุณจะทำงานจริงคุณอนุทินคุณเรียกไอ้ผู้ว่าการไฟฟ้าภูมิภาคมาบอกเฮ้ยข้อเท็จจริงมีดังต่อไปนี้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้สัมปทานกับเอกชนถ้าสมมติมีการให้สัมปทานแล้วไอ้สัมปทานเอกชนนี้ขายไฟไปฝั่งเมียวดีคุณยกเลิกสัมปทานไปเลยได้ไหมทำไมคุณไม่ทำล่ะเพราะคุณต้องการปกป้องการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไอ้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคผู้ว่าการไฟฟ้าภูมิภาคก็ต้องเขาป้องกันเงินทองที่ตัวเองเคยได้จากไอ้ไอ้ภาคเอกชนที่ซื้อไฟฟ้าไปไม่ใช่จีนเทาตำรวจเทานะมหาดไทยเทาแล้วตอนนี้แล้วสมเพศที่สุดก็คือว่าไอ้นายกไทยแม่ก็บอกไม่รู้เรื่องนางสาวแพทองธารเนี่ยจะบินไปที่จีนโม้เลยนะว่าจะไปเจอสีจิ้นผิงแล้วพูดเลยนะพูดว่าไงพูดว่าง่ายเรายินดีให้ความร่วมมือกับจีนทุกประการถ้าจีนก็ถามบอกว่าทำไมคุณไม่ตัดไฟก่อนนะตัดเน็ตซะก่อนก็ใบรับประทานใช่ไหมเพราะแม่งโยนไปโยนมาทำไมแพทองธารถึงต้องโยนอนุทินแล้วทำไมอนุทินต้องโยนว่าได้ถามไปแล้วไม่ตอบมาก็เพราะว่าแม่งเป็นเผือกร้อนนักการเมืองที่แม่งไม่กล้ารับผิดชอบเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศแล้วมึงยังมาเป็นนักการเมืองทำไมอ้ายและอีทั้งหลายขนาดไทยเป็นทางผ่านเรื่องค้ามนุษย์ยังวุ่นวายนี้ถ้าไทยแม่งมีคาสิโนมีพนันออนไลน์เมืองไทยไม่ชิบหายเลยเหรองานนี้ทำงานเรื่องหนึ่งแม่งต้องทำหนังสืออนุทินต้องทำหนังสือถามโน่นถามนี่เรื่องกระทรวงมหาดไทยเรื่องนายกรัฐมนตรีเรื่องการฟ้าฝ่ายภูมิภาคพวกเราเป็นประชาชนเดินเข้าไปในร้านก๋วยเตี๋ยวปรากฏอะไรมาอาซอแม่งทะเลาะอาเฮีย เถียงกันชิบหายเลยลูกอาซอคนหนึ่งเข้าข้างเฮียลูกซอคนเข้าข้างเข้าข้างอาซอเถียงในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องที่ตัดสินใจกันได้ทันทีเถียงชิบหายหมดประชาชนที่เขาจ่ายเงินซื้อก๋วยเตี๋ยวก็บอกเฮ้ยพวกมึงเนี่ยเจี๊ยบป้าบอสื่อแดกข้าวอิ่มไม่มีอะไรทำใช่ไหมมึงหยุดเถียงกันได้ไหมเมื่อไหร่มึงจะก๋วยเตี๋ยวให้กูแดกเงินทองก็กูจ่ายมึงเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมอุปมาไมนี่เห็นภาพไหมพวกนี้เนี่ยมันไม่อายเลยเหรอจีนส่งรัฐมนตรีผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าว่ากระทรวงความมั่นคงซึ่งใหญ่มากยกทีมมาสิบเจ็ดคนลงพื้นที่ไปที่แม่สอดไปดูประชุมกับตำรวจประชุมไปพูดกับท่านท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณทวีสอดส่องมาพร้อมข้อมูลเสร็จเรียบร้อยให้กับฝั่งไทยว่าเขาเช็คมาเรียบร้อยแล้วว่าไอ้ไทยเทาเนี่ยมีใครบ้างเฮ้ยไอ้พวกคุณแพทองธารอนุทินพวกคุณแม่งไม่อายเลยเหรอวะผมนี่อายชิบหายเลยให้ตายหาแล้วก็ ต้องชื่นชมซิงซิงมันที่มันโดนหลอกไปเพราะถ้าไม่ใช่ซิงซิงถ้าไม่ใช่แฟนมันซิงซิงมันเคยมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงถึงยังไม่ดังปัจจุบันแต่อดีตเคยมีแฟนมันลงเว่ยโป๋ตลอดเวลาให้ช่วยแฟนมันกลับมาหน่อยถูกคนจีนด้วยกันหลอกลวงจนในที่สุดก็เลยเกิดความกดดันขึ้นมาท่านผู้ชมกดดันมาที่ตำรวจไทยท่านผู้ชมรู้ไหมวันที่กดดันมามีข่าวออกมาว่าจีนโน่นนี่นั่นท่านผู้ชมเชื่อป่ะวันนั้นหลังในอีกสองวันแม่งเอาตัวซิงซิงออกมาได้แสดงว่าอะไรล่ะท่านผู้ชมก็คือตำรวจไทยแม่งร่วมด้วยมันรู้อยู่แล้วว่าไอ้ตัวเลวร้ายฝั่งนั้นคือใครมันคงล่าเขาว่าไอ้สัตว์มึงต้องคืนซิงซิงไม่กูนะถ้ามึงไม่คืนไม่กูนะเดี๋ยวอีกหน่อยกูจะล่อมึงก็เลยต้องส่งซิงซิงกลับมานี่ไงประเทศไทยท่านผู้ชมรู้ใช่ไหมว่าตรุษจีนที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่สนใจว่ามีเที่ยวบินเพิ่มขึ้นกี่กี่เปอร์เซ็นต์แต่ท่านไปถามนายกสมาคมโรงแรมดูทัวร์จีนแม่ง cancel เป็นแสนคนเลยไอ้เงินที่มันสูญหายไปเพราะเหตุการณ์ของไอ้ call center แล้วตำรวจเทาข้าราชการเทาแม่งทำประเทศชาติเสียหายอย่างนี้ใครรับผิดชอบ South China Morning Post แม่งออกคลิปมาคลิปนึงเลยท่านผู้ชมบอกว่ามันให้สัมภาษณ์เลยว่าทำไมนักท่องเที่ยวจีนถึงไม่ไว้ใจประเทศไทยด้านหนีไม่พ้นตำรวจเทาอีกผมจะบอกให้รู้นะผมจะเตือนให้ฟังก่อนนะฮะแพทองธารเนี่ยเป็นนักการเมืองแพทองทองธารเนี่ยก็จะเดินทางไปสมมุติได้พบสีจิ้นผิงบอกยินดีให้ความร่วมมือเต็มที่ถ้าจีนบอกดีแล้วช่วยทำตามที่บอกหน่อยผมเชื่อว่าเขากลับมาเมืองไทยเขาต้องหาทางหาแพะรับบาปผมเตือนท่านผบตรก่อนนะท่านมีโอกาสเป็นแพะได้สูงเพราะถ้าหาโยนเรื่องให้ไปที่แพะว่าท่านเนี่ยรับผิดชอบและท่านไม่ทำงานตามหน้าที่ท่านนักการเมืองแม่งรอดตัวเห็นอย่างท่านผู้ชมนี่คือสันดานนักการเมืองแล้วผมพนันได้เลยว่ามีคนคิดอย่างนี้อยู่แล้ว